สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะที่ติดตามช่องของอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่6ไม้นะคะ หรือภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า Six of Wands นะคะ ไพ่6ไม้นี้นะคะเป็นพฤหัสในราศีสิงห์นะคะ ดาวพฤหัสนะคะมีสีส้มนะคะ แทนความเจริญเติบโตนะคะ การขยายตัวออกไป แทนความอุดมสมบูรณ์นะคะ แทนการปกป้องคุ้มครอง เช่น การเป็นนักปกครองที่ดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีความสดใส รวมถึงการค้นหาเป้าหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกนะคะ หรือทางจิตวิญญาณนะคะ โดยทั่วไปนะคะ เมื่อดาวพฤหัสเข้าในราศีนะคะ จะนำโชคดีเข้ามาหาเจ้าชะตานะคะ ดังนั้นนะคะ ดาวพฤหัสในราศีสิงห์นะคะ จะให้พลังงานสนับสนุนให้การเจริญเติบโตในสาขาที่ตัวเองสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน งานประจำหรืองานอดิเรกนะคะ รวมถึงงานที่ต้องใช้จินตนาการนะคะ ทำให้การงานนะคะ ขยายการเจริญเติบโต รวมถึงมีผู้ใหญ่นะคะ ให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะคะ ให้ทำการงานอะไรก็ง่ายนะคะ ไม่มีอุปสรรคขัดขวางนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ก็เปรียบเทียบเหมือนสิงโตที่ต้องการเป็นจ่าฝูงนะคะ และมีลูกน้องที่ทำงานเป็นทีมนะคะ เพื่อให้ล่าเหยื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ เมื่อดาวพฤหัสเข้ามา ก็จะสอนการเป็นนักปกครองที่ดี มีการเอาใจใส่ลูกทีมได้ดีค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และก็กดติดตามช่องให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ